อ่าคราวนี้มาดูป่ายูคาที่ผมชอบมามุ่นดูนะครับ ขี่มาจอดรถแค่นั้นเองนะฮะตัวเข้าตัวออกก็มีแล้วนะครับ แต่ไม่เห็นรังนะฮะ มีรอยคนเหมือนกันนะครับ จอดเลยนะฮะ คอนเก่าที่ผมตีรังเล็กที่ว่าผมว่าเดินมั่วๆนะครับ ตอนนี้รังใหญ่มาลงนะฮะ เห็นไหมครับ โอ้ งดงามครับผม ถังสิครับ ถ้าใครจำคลิปเก่าผมได้นะคอนเก่าผมจริงเลยนะครับ ที่ว่าเดินดูป่ายุคานะครับ ดีครับผมอ่าอันนี้รังแรกนะครับ ที่ผมได้มานะหัวน้ำสวยครับ อันนี้ต้องเอาวางก่อนนะครับ ต้องไปตีรังเมื่อกี้นะฮะ ไปกันครับ คงไม่มีรังเดียวซะมั้งฮะ ในป่ายูนะฮะคอนนี้จำได้กันอยู่นะครับ ถ้าใครดูคลิปประจำนะฮะ ที่เป็นรังเล็กนะครับ ที่หัวน้ำสวยนะครับ อันนี้ใหญ่กว่านะครับ สุดยอดเลยครับ ไม่อ่อนฮะ ขอวางกล้องก่อนนะครับ มันไม่มีที่วางฮะ ขู่ครับผมวางไม่ทันนะฮะ ใส่ครับ โอ้โห สุดยอดฮะ ผมวางกล้องไม่ได้นะฮะ เมื่อกี้นะครับ เตรียมหาที่วางไม่ได้ครับ โอ้โห โอเคครับวางได้แล้วนะฮะ ขยับหรือเปล่าไม่รู้นะขยับครับ หน้ากากผมไม่ได้เอามานะฮะ หลังที่สองของวันนี้นะครับ หัวน้ำโอเคนะฮะ นู่นนะครับหัวน้ำนะฮะ โอ้ใหญ่นะครับค้อนเก่านะครับ ถ้าใครดูคอนนี้ก็โอเคครับจำได้นะฮะที่เกาะหลังเล็กนะฮะ หกดับครับ อีกทีครับ โมลิลานะฮะ ดูดน้ำหมดแล้วมั้งครับ นี่ครับผม ลูกค้าถูกเข้านะฮะ น้ำครับโอเคครับ เป็นเรื่องนะฮะเรียบร้อยครับผม โอเคครับ